โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ซ่อม NV 800 นะ นี่ ให้ดูนี่นะครับ เครื่องใช้งานได้ปกตินะ แต่พอแกะมาดูเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ ไหมเข้าไปพันนะครับ จะมีเศษ อยู่ในข้อเวียงเนี่ยนะครับ นี่ผมดึงมาให้ดูนะ ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เรียบเลย
ไป
เรียบเลย
ไปเยี่ยว
เห็นไหม ดูดิ
ออกไปตรงไหนนี่
เออ
อ๋อในตัว
ไป
เนี่ย
ไปที่ไป ไปที่ไป
นั่นอีกเหรอ
พี่หน่วยมาดูดิ
ไปไปมา
ไหมเข้ามาพันอ่ะ
ไปทางนี้ พี่หน่อยครับ ป้า
ดูครับเนี่ย ยอดนะ เดี๋ยวเอาออกละ
พี่พันไปดูก็ได้ค่ะพี่ เขาบอกว่ามัน
พันตัวนั่นน่ะเหรอ
มีได้
ใช่ใช่เนี่ยได้เข้ามาพันเนี่ย เห็นไหม
อืมเอากล้องขยายดู
ไฟส่อง
อ๋อไฟสอง
ถ่ายคลิปด้วย เป็นลงเพจ นี่เห็นไหม เพียบเลย
อืม
โซเน็กล้าง
มันเข้าไปได้ไงวะ ไอตอน
ก็เวลาเราปัก เวลาเราปักแล้วไหมมันขาดเนี้ย ปลายไหมมันถ้าเรา ไม่เก็บดีๆครับ พวกเศษมันมีโอกาสที่เข้ามาพันตรงนี้ได้ครับ เป็นบ่อยครับ เป็นบ่อย ถ้ามันพันเยอะๆเนี่ยมันจะฝืดเลยนะ ฝืดจนแบบหมุนไม่ได้เลยเนี่ย
อืม อื
ถ้ามันเยอะมากๆครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่งที่เป็นสาเหตุให้หมุนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะซ่อมเองได้เหรอ
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เราแกะก็แตกหมดอะทุบทิ้งไง
ต้องให้ช่างรื้อให้ครับ ต้องแกะเช็คเรื่อยๆครับ ถ้ามันมีเยอะๆเนี่ย มันก็จะมันเครื่องก็จะฝืด
อืม
มันอาจจะไม่เห็นผล ในเร็วๆ แต่ว่ามันจะมีผลระยะยาวคือมอเตอร์ทำงานหนัก
มันเข้าไปนั่นเลยไปขัด
ใช่ใช่มอเตอร์ทำงานหนักครับ พอมอเตอร์ทำงานหนัก มันก็มอเตอร์พังเร็ว เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าตรงนี้มันขาดน้ำมันนะครับ ถ้ามันขาดน้ำมันนะ มันก็จะสึกนะครับ พอมันสึกเนี่ย ตรงนี้จะแกว่งนะครับ
อืมอืม
มันจะแกว่ง มันจะตรงกลางมันจะกลวง
แล้วเราจะหยอดน้ำมันยังไงตรงนี้
สามารถหยอดได้ครับผม แกะหัวออกมาหยอดได้เลย มันมีช่วงให้หยอดอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยล้างนะครับ ออกหมดแล้ว ออกหมดแล้วนะครับ